โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน map 99 nights in the forest นั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสคริปต์แล้วก็ map นะครับผมก็จะอัปเดตมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูจากใน map นะครับผมมันก็จะมีฟักทองแล้วก็จะมีแบบว่าที่อัปเดตเข้ามาเป็นใยแมงมุมด้วยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่เอาไว้ปั๊มเพชรนะครับผมหรือว่าออโต้ฟาร์มวันนั่นเองนะครับก็จะเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์ด้วยนะครับผมก็ชื่อสคริปต์ก็จะมีบอกว่า Fox Name Farm Day บวก Diamond 99 Night นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็จะมีว่าจะมี status บอกเรานะครับผมว่ามันทำอะไรอยู่นะครับตอนนี้ก็ status ก็จะบอกว่ารอ Stronghold มัน cooldown หรือว่ารอมันเปิดนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีเวลาบอกว่า cooldown Stronghold ตรงนี้นะครับถ้ามันเหลือ0วิมันก็จะฟาร์มเพชรหรือว่าฟาร์ม Stronghold dungeon ให้เราประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะ warp มาด้านในแล้วเราก็จะไม่ตายนะครับผมมันก็จะตีอัตโนมัติรอบตัวให้เราอัตโนมัติเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปสั่งการอะไรมันนะครับผมก็มันก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เปิดกล่องเพชรให้เราอัตโนมัตินะครับก็สังเกตจากตรงนี้นะครับผมมันจะเป็น diamond ว่าเรามีเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้พี่ก็มีอยู่91นะครับผมแล้วก็วันเวลาก็จะบอกว่าคืนนี้คืนที่22หรือว่า21นั่นเองนะครับก็ต้องรอให้มันเปิด dungeon ไปก่อนนะครับผมมันก็จะเด้งให้เราอัตโนมัตินะสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับผมก็เอาไว้ใช้สำหรับการปั๊มเพชรแบบไม่จำกัดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่ไม่มีคีย์นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นตัวรันตัวไหนนะครับผมก็สามารถรันสคริปต์ตัวนี้ได้นะครับต้องรอไปเรื่อยๆก่อนนะครับยังไม่ตุยหมดนะครับผมก็ ต้องรอไปก่อนนะนี่นะครับมันก็จะมีบอกแบบนี้นะครับผมก็ status มันก็จะบอกว่า opening diamond นะครับผมนี่เห็นไหมพอมัน opening diamond เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมี diamond ขึ้นแบบด้านบน เห็นไหมมันก็ ฝั่งซ้ายก็ได้หรือว่าจะดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะ auto ให้เราแล้วก็จะเก็บเพชรให้เราอัตโนมัตินะครับผมก็จะมีเทียน Halloween Candle ตรงนี้ครับผมก็เอาไว้ใส่กระเป๋าหรือว่าเอาไว้แบบอยู่เฉยๆก็ได้นะครับผมนี่ก็รอ Stronghold Reset นั่นเองนะครับมันก็จะ warp ไป Auto Farm 1หรือว่าจะเลือกเป็น Auto Farm Diamond ในเซิร์ฟอื่นก็ได้นะครับผมแล้วแต่เองจะใช้นะสำหรับสคริปต์ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปตัวนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะพี่ไปละบ๊ายบาย ก็สำหรับวิธีการทำ Auto Run Script นะครับผมก็ทำตามพี่ได้เลยนะครับผมมันก็จะมีให้โหลด File Manager ตรงนี้นะครับผมก็สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับผมหรือว่าจะโหลดในอะไรก็ได้นะครับผมสำหรับที่แบบว่าให้มันคล้ายๆอันนี้นะครับผมก็มาที่ตรงนี้นะครับผมก็ Main Storage ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่ Delta ตรงนี้ครับผมมันก็จะมีขึ้นบอกว่าสคริปต์ตรงนี้นะครับผมเราก็กดสร้างได้เลยนะครับกด New ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นไฟล์ตรงนี้นะครับก็ตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรก็ได้นะครับผมสมมติว่าพี่จะ Auto Run ไอ้สคริปต์เมื่อกี้นะครับผมก็เขียนว่า Fox ก็ได้นะครับผมก็แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับผมเป็น text นะแล้วก็กด text ตรงนี้นะครับผม text editor ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปก๊อปสคริปต์มาใส่นะครับผมก็ถ้าใครมีสคริปต์อยู่แล้วก็กดวางได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมพอกดวางแบบนี้นะครับผมก็กด save ตรงนี้ได้เลยนะครับพอกด save เสร็จแล้วนะครับผมก็เข้าไปรันสคริปต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่กดรันให้ดูนะครับผมก็เข้า Roblox เงี้ย แล้วก็เข้า map ได้เลยนะครับโดยที่เรากด auto run ไปแล้วนะเราไม่ได้ไปทำอะไรมันนะครับผมก็ปล่อยให้มันรันเองอัตโนมัติ